โอ้ยงามใบงามบอดท่านผู้ชม งามใบงามบอดตรงเนี้ย โอ้โห โอ้โห กับบรรยากาศตอนแลงนะครับท่านผู้ชม 5 โมงแลงนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ พอดีบ่าวแจ็คขับรถผ่านมาเนาะ ตรงนี้มันวิวงามอ่ะ บ่าวแจ็คก็เลยถ่ายคลิปตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เหมาะขนาด โอ้โห ว้า อันนี้ต้องพกน้ำตลอดเนอะ พกน้ำตลอดเนอะ โอ้โห โอ้โห ไอ้แม่โดดหน่อย โดดหน่อย ไม่มีแรงโดด อันนี้ขนาดโดดแล้วนะ โอ้โห ดูดิ ไหนโดดอีกทีดิ โดดอีกทีดิ หนึ่ง สอง สาม <laughs> นี่นะ บ้าสวีบ้ายอ <laughs> โอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมดูเงาบรรยากาศดิ โอ้โห จะไม่จอดถ่ายได้ยังไงอ่ะ เนาะ อือหือ เนี่ย โอ้โห ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห ท่านผู้ชม งวดก่อนบ่าวแจ็คนะ ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเลยนะ ข้างล่างที่บ่าวแจ็คเคยอยู่เนาะ บอกแล้วว่าตรงเนี้ยไอ้น้ำมันขึ้นเต็มเลยอ่ะ สูงมากๆ เลยอ่ะ โอ้ นี่ ถ้าหากท่านผู้ชมได้ดูคลิปบ่าวแจ็คนะตอนที่บ่าวแจ็คมาพัก ลานกลางเต็นท์นะครับบ่าวแจ็คลงเนี่ยที่ผู้หญิงคนนี้เขาพายเรือบ่าวแจ็คอยู่ข้างล่างนู่นน่ะเนี่ยตรงเนี้ยลึกมากๆเลยนะครับตอนเนี้ยโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ แล้วก็ไปลองเดิน <laughs> ลองเดินดูตรงนู้นแป๊บหนึ่ง
คลิปนี้ที่เบาแจ็คถ่ายทำนะครับฝนมันตกก่อนหน้านี้นะครับสถานที่มันเลยเชอะแฉะนะครับสบายสบายเย็นๆเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาหมวกวางตรงนี้ก็ได้ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายอีกแล้วเดี๋ยวบ่าวแจ็คพาท่านผู้ชมดูแป๊บนึงเนาะเพราะว่าวันนี้บ่าวแจ็คบ่ได้มากางเต็นท์นะครับท่านผู้ชมพอดีบ่าวแจ็คไป เขาคิชกูฏมาไปอุทยานเขาคิชกูฏ ก็เลยมา เดินเก็บบรรยากาศตรงนี้ท่านผู้ชมดูเนาะไม่ได้เอาไอ้ GoPro มาถ่ายก็ไม่เป็นไรเอาตัวนี้แหละมือถือนี่แหละ ดูดิบรรยากาศ นะตรงนู้นที่บ่าวแจ็คอยู่ตรง สะพานตรงนู้นนะเขื่อนตรงนู้นนะนู้นนะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คอยู่ตรงนู้น ไปเดินเล่นไงตอนกลับอ่ะ แล้วก็บ่าวแจ็คก็เลยมา เก็บบรรยากาศตรงนี้ท่านผู้ชมพอเนาะ นะครับ สวนคุณดานะครับ แม่ <laughs> บ๊ายบายอีกแล้ว <laughs> เนี่ยครับ หน้าหนึ่งหน้าหนาวปะเนาะจัดเหมาะอ่ะ ก็เนี่ยไม่น่าเชื่อดูดิมันลึกมากๆเลยนะตรงข้างล่างเนี่ยที่ฉันอยู่ข้างล่างเลย
เหรอ
อยู่ข้างล่างเลยแบบลึกมาก
อ้าวเธออยู่ข้างล่างแล้วน้ำอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ๆน้ำตอนนั้นน้ำมันลง โหซุ้มโดม โอ้โห <laughs> อีแม่ บ้านเราริมเขื่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะต้องหาโอกาสพาอีแม่มานอนตรงนี้นะครับ วันนี้ไม่พร้อมนะครับ ก็เลย เอามาดูเฉยๆ <laughs> สวยงามอีแม่ให้รับนั่นน่ะดูกันตาก็พอเตอะ บ้านเราริมเขื่อนโอ้เช็คอินเธอไปเช็คอินเร็วๆเดินไปเช็คอินหน่อยเร็ว เดินไปเช็คอินเนี่ยนี่เดินไปที่เดินไปจะ เอากล้องเก็บเช็คอิน วันนี้เราเตรียมพร้อมนะครับ <laughs> ชุดกันฝนตลอดเลยนะครับเดี๋ยวกลับบ้านอันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชม นัวเธอ นู่น
เนี่ยเราเล่นได้ เราก็เอาเรือไปเล่นแบบเขาอะเล่นได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นนะ สวยงาม แวงดอกไม้ เนี่ยครับ งามงาม หันมาพอตังนี้เหรอ งามงาม ทำอะไรอ่ะแม่ อีแม่ทำอะไรอ่ะ
เช็คอิน เช็คอิน
เช็คอิน บอกว่ามาแล้วใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนเงาะเนาะเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยถ้าสมมติว่าหน้าทุเรียนหน้าเงาะหน้าผลไม้เราก็เดินข้ามมา ได้เลยอ่ะท่านผู้ชม ตรงนั้นก็เป็นพันไก่นะพันไก่ไก่สวยงามอยู่ตรงโน้นแต่จะไปไหม
อืม ไม่ไปมันเชอะแฉะ
ไม่ไปใช่ไหมมันเฉอะแฉะใช่ไหม เดี๋ยวเก็บตรงนี้แป๊บหนึ่ง ดูดิ
ไม่เลยเหมือนที่เราสั่งเลยแต่เขาสั่งตัวเล็ก มันต้องมีการชี้อย่างนี้จะมีไม้กันชี้กันอยู่
ระบบ ครับสำหรับบรรยากาศสันเขื่อนคลองระโอกตรงนี้นะครับบรรยากาศตรงนี้ก็ดีดีนะครับตอนเย็นๆตอนเช้านี่ครับตรงนี้นะครับบรรยากาศน่านั่งขนาดเลยนะครับวิวก็งามงามครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คมีโอกาสได้มาตรงนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เลยหาจังหวะหาโอกาสได้เก็บภาพงามๆตรงเนี้ยบรรยากาศงามๆตรงนี้มาฝากให้ท่านผู้ชมเนาะเป็นแนวทางเนาะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาแสวงหาความสุขมาแอวหาความสุขมากินบรรยากาศเนาะก็เลยเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้มีทางเลือกอะครับท่านผู้ชมก็คอยนะครับว่างๆผ่านมาตรงนี้นะครับก็แวะมาแอวนะครับแต่ที่แน่ๆบ่าวแจ็คถอดเสื้อก็เด้อมันเริ่มฮ้อนแล้วครับมันเริ่มฮ้อนแล้วครับฝนมันบ่ตกครับอันนี้ก็เสื้อกันฝนของบ่าวแจ็คนะครับแก้ผ้าตรงนี้แหละครับบ่มีใครว่าเนาะ
มาแก้ผ้าแถวนี้ ตำรวจจับ
ถอดยากถอดเย็นแต๊ๆ มันติดรองเท้าอ่ะท่านผู้ชม มันติดรองเท้า ฮิ้ว บรรยากาศวิวตรงนี้นะครับ งามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศอย่างนี้นะ อยู่ได้นานเลยนะครับ ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็ยืดเส้นยืดสายเรียบร้อยเนาะ ร่างกายเข้าสู่โหมดปกติมีพลังงานแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะปิ๊กบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกๆคลิกเลยนะครับ ทุกกำลังใจทุกๆคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ